สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแอดหวังนะครับ เลขเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบน ได้สาม หกแล้วก็แปดนะครับ เลขชุดฝั่งทางซ้ายมีสามศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ ฝั่งทางขวามีสามหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้น หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ถัดมาจะเป็นแนวทางแอดกลมนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่ง ใบนี้สามตัวได้หกศูนย์สาม หกศูนย์สาม ตัดเล่นก็จะได้ศูนย์สาม ศูนย์หกแล้วก็หกสามทุกท่าน แนวทางแอดกลมนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาครับไปนี้ข้อมูลแนวทางแอดตา อาจารย์มีข้อมูลชุด สามตัวมาให้เป็นแนวทาง หกชุดด้วยกันนะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน ถ้าชอบตัวเลขถ้าชอบแนวทางของอาจารย์เนาะอยู่ในส่วนด้านล่างเลย แนวทางแอดตานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก สองใบด้านบนครับ ฝั่งทางซ้ายเป็นข้อมูลชุดสามตัว อาจารย์มีแนวทางมาให้สี่ชุดทุกท่านสามสี่หนึ่ง สามสี่สอง สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สองตัวบนชุดเน้นได้สี่สองห้าสองชุดรองสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ขยับลงมาด้านล่างครับฝั่งทางซ้าย ชุดเน้นของอาจารย์ได้ศูนย์สอง ศูนย์สามชุดรองเก้าสอง เก้าสามเน้นหนักๆแข็งๆของอาจารย์ได้ศูนย์สอง ใจมักกระจัดไปโลด สำหรับแนวทางงวดก่อน ของอาจารย์หลุดไปนะครับ ตามนี้ทุกท่านแอดหมาน้อยคอยรัก ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ งวดที่ผ่านมาข้อมูลบนของอาจารย์ มีเลขเด่นห้านะครับที่เข้าเลขชุดสองตัวมีสี่ห้าทุกท่านเข้าเป็นคู่โต๊ด ประมาณนี้นะครับงวดก่อนทางเดินเลขของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ อาจารย์ให้เด่นบนมาที่ห้ากับแปดทุกท่าน เลขชุดสองตัวให้มาแปดเน้นมาสี่ ชุดเน้นก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ด สามตัวอยู่ด้านล่างสี่ชุดนะครับ ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ให้เด่นเก้ากับสาม เลขชุดล่างให้มาแปดเน้นมาสี่ ชุดเน้นก็จะมีเก้าศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์เก้า แล้วก็ห้าเก้า ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์โกยบ้านอะไร ต่อมาจะเป็นแนวทางงบน้อยจัดชุดนี้ของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเก้าเจ็ดตรงนี้ สองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบเจ็ดทับหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามตัวให้มาเป็นแนวทางสองชุดได้แก่ห้าหนึ่งเก้า กับแปดห้าสอง ห้าหนึ่งเก้ากับแปดห้าสอง สองตัวก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งเก้า แปดห้า แปดสอง ห้าสอง ชุดกันตรงนี้เล็กๆนะครับตัวเล็กๆได้แก่หกหนึ่งทุกท่าน จัดไปครับงบน้อยจัดชุดนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกุ้งนะครับเป็นข้อมูลเด่นคู่โต๊ดงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีแปดเก้าทุกท่านก็ลงไปล่างนะครับ ส่วนข้อมูลงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เจ็ดทับหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครถามหา ใครรอข้อมูลแอดกุ้งมาแล้วนะครับไปดึงชุดเด่นกันดูเด่นคู่โต๊ด มาต่อกันที่แนวทางของแอดคุณหญิงงามใจ งวดที่ผ่านมา ข้อมูลชุดสองตัวเข้าล่างตรงๆนะครับมีแปดเก้าตรงนี้ทุกท่าน ไว้ออกห้าสี่สี่ แปดเก้า สองงวดหลังสุดเข้านะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาเลย อาจารย์ให้แนวทางวิ่งเก้านะครับงวดนี้วิ่งเก้า ชุดสามตัวอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับแถวบนสุดสี่ชุด เจ็ดเก้าสาม เจ็ดหกสาม สามเก้าเก้า เก้าสามสาม ตัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว เม็ดเดียวได้แก่เก้าสาม ชุดสามตัวได้เจ็ดเก้าสามกับสามเก้าสามทุกท่านแอดคุณหญิงงามใจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดวิษณุรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์เข้านะครับอาจารย์ให้เด่นสี่ เลขชุดสองตัวมีสี่ห้าเข้าคู่โต๊ด ในส่วนเลขวินของอาจารย์ก็มีสี่กับห้านะครับซึ่งก็ มาครบบนเลยนะครับแล้วก็มีเก้าแปดลงไปล่างด้วยเนาะ สามงวดหลังสุดได้เรียงดูได้นะครับตามที่เห็นเลย เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งหกนะครับงวดใหม่ สิบเจ็ดทับหนึ่งวิ่งหก ชุดเน้นของอาจารย์ อยู่บนสุดนะครับสามตัว ได้สามหกเก้ากับหกเก้าทุกท่าน ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับหกสี่หกเก้า เก้าสี่หกสาม สามสี่ อีกแถวหนึ่งทุกท่านเป็นข้อมูลชุดสามตัวชุดสามตัวนี้ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ ด้านล่างสุดเลยก็จะเป็นแนวทางเลขวินเลขพวงได้แก่สามสี่เก้าหกนะครับสามสี่เก้าหก แนวทางรูปแบบนี้แอดวิษณุ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสองตัวบนตรงๆตามต่อ ผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดก่อนผมไปเจอมา ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็เลยนำงวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีสี่ห้าอยู่นะครับก็ เข้าเป็นคู่โต๊ด งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่าง ดูเหมือนว่าเลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งสี่ห้านะครับเลขชุดก็อยู่ถัดลงมาทุกท่าน ใครชอบใครถามหาใครรอ รับไปครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่างงวดก่อนผมก็ไม่ได้ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นั้นมีแปดเก้าตรงๆเลยเนาะ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับเลขเด่นของอาจารย์ท่านนี้ได้สี่ห้าเจ็ดครับ สี่ห้าเจ็ดเลขชุดก็แคปหน้าจอเอานะครับ ตามนี้ครับแนวทางรูปแบบนี้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของบัวคำศรี ชุดสามตัวได้ห้าสามหนึ่งกับสี่แปดศูนย์ สองตัวมีสามหนึ่งแปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ แนวทางบัวคำศรี ถัดมาจะเป็นแนวทางม้าเร็วนะครับใบนี้ อาจารย์ให้เด่นสองทุกท่านเลขชุดก็มีสองเก้าชุดเดียว เด่นสองเลขชุดสองเก้า อีกใบหนึ่งครับใบนี้ ให้ชุดสามตัวมาชุดเดียวเลยทุกท่านหกเจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดเก้า สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของแอดเทพชัยให้โชคนะครับ ชุดสามตัวชุดเด่นของอาจารย์ได้ห้าสามทุกท่านชุดรองก็มีห้าหนึ่งห้าสองชุดกันได้ห้ากับหกนะครับ วันที่อยู่ด้านล่างสุด ถัดมาครับมาดูแต้มสักนิดนึงใบนี้แต้มสองตัวล่าง ของแอดแสงเดือนสูตรของอาจารย์ได้แต้มสองสามสี่ห้าระวังแต้มเก้านะครับ แนวทางของแอดแสงเดือน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดละเด่นครับแต้มรวมสอนอล่าง สูตรของอาจารย์ได้แต้มสี่ห้าหกเก้าทุกท่านสี่ห้าหกเก้า แนวทางของแอดละเด่น ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ